รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ
ทิปเลดี้จ่ายเท่าประกันชั้นหนึ่งแต่ให้ความคุ้มครองมากกว่า โทร 1736
บาทเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย บึน บึนบึน สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสนามเป้าพบกันเช่นเคยเลยนะครับทุกๆเช้าวันเสาร์แบบนี้ 7 โมงถึง 7 โมงครึ่งทางททบ 5 กฎหมายเลข 1กับผมเข้มมณฑลพิธีกรที่หล่อที่สุดในประเทศไทยเหมือนเค
Yeah.
ยโอ้โห วันนี้ผมขับรถอีแต๊กมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดบอกเลยว่าไม่ธรรมดามากทริปนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เส้นทางสายใหม่ที่บ้านสวนมอนตำบลอีง่องอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งวันนี้นอกเหนือจากเรื่องราวของการขับรถแล้วผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของการสร้างเงินเป็นกอบเป็นกำกับอาชีพเสริมของชุมชนที่นี่ก็คือการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมที่ไม่ธรรมดาเลยนะจ๊ะบอกเลยว่าสร้างมูลค่าเป็นหลักหลายล้านอีกด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมีผู้ช่วย เชิญทุกคนขึ้นรถเลยครับผมเชิญเลย คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่กับท่านนายกพิชิตหอมพุ่งครับนายกอบต.อีง่องสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมสงสัยเหลือเกินครับท่านนายก
ครับ ครับ
อีง่องที่มาที่ไปของชื่อคืออะไรครับมันหยาบคายไหมอะ
โอ้ไม่หยาบครับไม่หยาบครับ
คำว่าอีอะมันเป็นคำด่าไหมอะ
มันเป็นชื่อวัวครับ
ชื่อวัว
ครับ
วัวชื่อว่าอีง่องเหรอ
วัวก็คือมันจะมีตำนานไง
ครับ
มันจะมีฝูงวัวฝูงหนึ่งเป็นวัวจ่าฝูงวัวตัวเมียเป็นหัวหน้าเอาง่ายๆเป็นหัวหน้า
ครับ ครับ
มันก็เลยไปลงกินน้ำที่หนองอีง่องตอนนั้นยังไม่มีชื่อ บังเอิญว่าวัวเนี่ย มันหิวน้ำมันแห้งแล้งวัวตัวนี้ก็เลยตาย
อ๋อ
ชาวบ้านก็เลยไปพบไปเห็นเนี่ย เขามันงอง่องไงก็เลยเรียกชื่อว่า หนองอีง่อง
เพราะว่าวัวตัวนี้
เขามันงอง่อง
มันงอแล้วตายอยู่ตรงนั้น
ครับ ก็เลยเรียกชื่อว่าบ้านอีง่อง แล้วก็มาเป็นตำบลอีง่อง
คือที่มาของชื่อนั่นเองคำว่าง่องคือลักษณะของการงอโค้งเป็นภาษาอีสานว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ภาษาอีสานครับ
ครับนี่คือที่มาของชื่อตำบลอีง่อง
ครับ
แล้วเส้นทางสายไหมนะครับผมยังไม่เห็นเลยว่าเราจะถึงดอนเมืองหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ถึงดอนเมือง <laughs> ไม่ใช่ คนละสายไหม
ครับ
เส้นทางสายไหมของที่นี่คืออะไรครับท่านนายก
เส้นทางสายไหมใช่ไหม
ครับผม
ที่นี่เรามีนวัตกรรมนะครับที่เราทำขึ้นมาก็คือการทอผ้าไหม
อ๋อ
ตั้งแต่ดั้งแต่เดิมแล้ว
และนี่คือที่มาของชื่อคำว่าตำบลอีง่องและเรื่องราวของเส้นทางสายไหมซึ่งตรงนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางเข้าไปสัมผัสกับเรื่องราวของเส้นทางสายไหมกันเริ่มตั้งแต่ทางเข้าหมู่บ้านก็จะมีนี่เลยครับน้องหนอนไหมตัวงามๆครับต้อนรับอยู่ที่ปากทางเข้ามีคำขวัญเต็มไปหมดเลยไปพบกับเรื่องราวของเส้นทางสายไหมกันดีกว่าครับผม เรามาถามผู้รู้กันดีกว่าครับว่าหลังจากนี้แล้วเขาจะนำไปทอเป็นผ้าได้ยังไงยังมองไม่เห็นว่ามันจะมีเส้นสักเส้นตรงไหน ผมมีผู้ช่วย <laughs> คุณแม่สวัสดีครับคุณแม่มาหาใกล้ๆผมหน่อย หลังจากนี้แล้วเราจะต้องเลี้ยงมันไปนานขนาดไหนครับถึงจะนำไปทอเป็นผ้าได้
สาวเป็นสิ่งอย่างนี้เป็น
1 เดือนแต่ว่าก่อนที่เขาจะไปกลายเป็นเส้นใหญ่ได้คือเขาจะกลายเป็นดักแด้ก่อน แล้วมันจะมีเส้นขนเต็มไปหมดเลย เรียกว่าเป็นรังไหม พอเขากลายเป็นรังไหมแล้วเราถึงจะได้เห็นอุ้ย อันนี้คือหนอนไหมคุณแม่ นี่ เขาโตเป็นรังเรียบร้อยแล้วมันจะมีเส้นใยอยู่เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถัดไปว่าเขาจะกลายเป็นเส้นใยได้ยังไงเก่งจริงๆคนคิดเนี่ยขอบคุณคุณแม่มากนะครับ และในมือของผมนี่ก็คือรังไหมสดๆแอบทำตกไปอันนึงเก็บขึ้นมาก่อนมีค่าจะบอกให้ <laughs> คุณป้าสวัสดีครับ รังไหมอยู่ในมือผมนี่ต้องทำยังไงถึงจะกลายเป็นเส้นใยแบบนี้ได้ครับคุณป้า
ทำก็มาใส่สาวใส่หม้อไง
ใส่หม้อเลยเหรอ แล้วตัวมันอยู่ไหนครับคุณป้า
ตัวอยู่ข้างใน
เอาตายมันก็ตายดิ
ได้สิ
เอาผมก็เป็นฆาตกรสิคุณป้า ตายแล้วเรากลายเป็นฆาตกรฆ่าไหมแต่ไม่เป็นไรเพื่ออาชีพของคนที่นี่เพราะว่าเจ้าไหมพวกนี้มันสร้างรายได้ให้ชุมชนแห่งนี้เป็นกอบเป็นกำแล้วเราก็สาวสาวสาว ค่อยๆนะค่อยๆนะ เวลาทำเราจะต้องมีลีลาเอวเราจะต้องพลิ้วแบบนี้ด้วยแล้วเราก็จะค่อยๆดึงคุณป้าทำสิ เอวด้วยเอวด้วยคุณป้าแล้ว เราก็จะต้องทำแบบนี้เพื่อที่จะให้เส้นไหมเนี่ยเขามีความ นี่คือไหมที่ผ่านการฟอกมาเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าเราอยากได้สีสันต่างๆที่สวยงามมากมายกว่านี้ต้องนำไปย้อมครับแต่ว่าตอนนี้ผม ผ่านขั้นตอนนั้นมาแล้วเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการนำเส้นไหมไปถักทอให้กลายเป็นผ้าที่สวยงามอยู่ด้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเชิญมารับชมกับคุณแม่ได้เลยดีกว่าครับคุณแม่ครับผมถามนิดนึงที่กำลังทอนี่คือเป็นไหมลายอะไรครับ
ไอ้สายเกตจ้า
ใครที่อยากได้ผ้าไหมคุณภาพดีๆต้องมาที่หมู่บ้านสวนมอนตำบลอีง่องอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดได้รับรางวัลการันตีถึง4 ดาวกันด้วยไม่ธรรมดานะจ๊ะบอกเลย ตอนนี้ผมอยู่กับคุณแม่บับพาประธานกลุ่มทอผ้าไหมหมู่บ้านสวนมอนสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วผมทราบมาว่าที่ชุมชนแห่งนี้มีลายเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วยใช่ไหมคุณแม่
ค่ะ
ลายอะไรครับแม่
เอกลักษณ์เป็นของตัวเองก็มีลายพรหมพิมาน
สวยจังเลยคนใส่ก็งามงาม
ก็ยังมีลายประจำจังหวัดอีกนะคะค่ะเพราะบ้านเราเป็นคนมีส่วนร่วม
ยังมีอีกเหรอครับ ครับ
ลายออกมาค่ะ
ลาย
จังหวัด
สาเกต
ค่ะ
สาเกตโอ้โหนี่คือลายที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนและลายประจำจังหวัดด้วย
ค่ะ ค่ะ
ที่สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชน
ค่ะ
บ้านสวนมอนแห่งนี้และนี่คือลายที่ได้รับรางวัลล่าสุดเลยใช่คุณแม่คือลายอะไรครับ
ค่ะ ลายในน้ำมีปลาในนามีข้าวค่ะ
ลายในน้ำมีปลาในนามีข้าวได้รับรางวัลอะไรครับแม่
ได้รับรางวัลพระราชทานค่ะจากพระเทพค่ะ
ครับผมเพราะอะไรลายนี้ถึงได้รับรางวัลครับ
เพราะเป็นลายเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงค่ะแรงบันดาลใจที่เราได้ทอคือหมู่บ้านสวนมะของเราเป็นหมู่บ้าน
ครับผม
อุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นหมู่บ้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงของอำเภอจตุรพักตร์พิมาน อุดมสมบูรณ์พออยู่พอกินก็เลยนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงมาดำเนินใช้ในชีวิตประจำวันของหมู่บ้านค่ะ
ครับเส้นทางสายไหมก็สีทอง
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำให้ความคิดไอเดียนี้กลายเป็น
ค่ะ
มูลค่าสร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนหมู่บ้านสวนมอนแห่งนี้แล้วได้รับรางวัลด้วยโอ้โหผมฟังแล้วผมขนลุกมากคุณแม่นะครับนี่คือ
ค่ะ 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 ค่ะ
หนึ่งลายที่สร้างชื่อให้กับบ้านสวนมอนโอ้โหนะครับตอนนี้เราได้รับเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการทอผ้าจนกลายมาเป็นผ้าที่งดงามแห่งนี้แล้วก็นำไปตัดทอเป็นชุดที่เรานุ่งห่มกันเห็นหลายๆท่านนุ่งห่มนะครับ
ค่ะ
นี่คือเรื่องราวของการทอผ้าต้องขอบคุณคุณแม่บับพามากนะครับประธานกลุ่ม
ค่ะ
ทอผ้าไหมของที่นี่อย่างสูงครับผมยกนิ้วให้เลย
ค่ะ